ถึงตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออีก สาม เดือนนะครับ ก่อนที่กฎหมายซึ่งระบุให้รถยนต์จะต้องมีคาร์ซีทสำหรับเด็กจะมีผลบังคับใช้ แต่ปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองเริ่มไปแห่ซื้อคาร์ซีทมาเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้บางร้านเองบอกว่าสินค้าเริ่มขาดตลาดแล้วครับ
จริงๆมันก็มีแนะนำหลาย
ผู้ปกครองในจังหวัดเชียงใหม่เริ่มทยอยหาซื้อคาร์ซีทก่อนที่กฎหมายจะมีผลบังคับใช้
ไม่ได้ก็คือราคาจะเบานิดนึง
ห้า กันยายนนี้นะครับโดยกำหนดให้เด็กอายุไม่เกิน หก ปีต้องนั่งคาร์ซีทตลอดที่โดยสารอยู่ ถ้าฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน สองพันบาท
เพราะว่าตอนน้องเล็กๆอะค่ะคอเขาจะยังอ่อน
อย่างเช่นบุคคลท่านนี้นะครับ
ถ้าเรา
นางสาวไทยธรคุณยศยิ่ง ซึ่งมีลูกวัย สิบเอ็ด เดือน ตัดสินใจซื้อเลือกคาร์ซีท
ที่หนึ่ง ก็จะปกติ
เลือกซื้อคาร์ซีทมือสอง
ที่สองก็จะเอนมาแล้วก็ที่สาม
เธอบอกถึงเหตุผลที่มาเลือกซื้อคาร์ซีทก็เพื่อความปลอดภัยของลูก
น้องก็จะ สามารถก็
และอีกไม่กี่เดือนกฎหมายก็จะบังคับใช้แล้ว แต่ถ้าพูดถึงราคาก็ค่อนข้างแพงแม้จะเป็นมือสองก็ตามครับ
เราก็จะถอยหลัง
กฎหมายก็อยากให้มีการบังคับใช้แต่ว่าถ้าคาร์ซีทยังมีการสวนทางกันแบบนี้ก็คือ คนที่เป็นแม่ค่ะก็ต้องค่อนข้างหนักใจอยู่แล้วค่ะแล้วทีเนี้ย ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ถ้าต่อไปมีกฎหมายบังคับใช้อีกเนี่ยในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นรับรองว่าเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
ด้านนางสาวสุกัญญาชัยถาเจ้าของร้านบอกว่าช่วงนี้มีลูกค้าโทรศัพท์แล้วก็เดินทางมาร้านเพื่อสอบถามคาร์ซีทเยอะเลยครับ ซึ่งร้านจำหน่ายสินค้ามือสองราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันตามขนาดและประเภทของการใช้งาน แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งจะแพงกว่านี้เริ่มตั้งแต่หลักพันจนถึงหลายหมื่นบาทก็มีครับ
ถามหาเยอะจนแบบผิดปกติเพราะว่าหลังจากสถานการณ์โควิดในปีที่แล้วนะคะลูกค้าหายไปจนแบบเกือบตัดสินใจที่จะปิดกิจการแล้วค่ะแต่อยู่ๆสองสามวันนี้คือลูกค้าโทรมาแบบผิดปกติทุกช่องทางเลยนะคะทั้งทางเพจแล้วก็ เฟซบุ๊ก แล้วก็ทาง ไลน์ อะค่ะ
และจากการสำรวจผู้ประกอบการคาร์ซีทมือสองหลายร้านในจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกตรงกันนะครับว่าตอนนี้ประชาชนติดต่อมาสอบถามคาร์ซีทกันเยอะเลยครับ บางร้านสินค้าขาดตลาดแล้วครับ สั่งของเข้ามาแต่สินค้ายังส่งมาไม่ถึงหรือไม่มีครับ สาเหตุหนึ่งที่ประชาชนเลือกซื้อคาร์ซีทมือสองเพราะว่ามีราคาถูกกว่าหลายเท่า ยิ่งใกล้ช่วงบังคับใช้กฎหมายคาดว่าความต้องการน่าจะยิ่งสูงขึ้นและอาจจะมีการปรับขึ้นราคามากกว่านี้นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทย พี บี เอส ก็ไปสอบถามพ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆคนเหมือนกันนะครับ ที่ก็สะท้อนตรงกันว่าถ้าหากมีมาตรการหรือว่าโครงการในการช่วยเหลือที่จะสนับสนุนเงินให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าแนวทางอื่นๆ มันก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายไปได้ไม่น้อยเช่นกันครับ